ฮะ
ตุ๊กแกมันอยู่ข้างหลังเฮีย
ฮะข้างหลังเหรอเฮ้ย
ตุ๊กแกมันอยู่ข้างหลังเฮีย
อยู่ไหนอะเฮ้ยเอาออกให้หน่อยเร็วเอาออกเร็วๆเอ้ย เจ้าชานมดื้อนะเนี่ยตัวแค่นี้เอง อาเอ้ย เลี้ยงเจ้าชานมให้พี่หน่อยดิวันนี้จะทำความสะอาดบ้านซะหน่อย
ว้า
ลกเจ้าชานมเนี่ยเล่นบ้านรกทุกวันเลยฝากเลี้ยงมันก่อนนะ
โอเคค่ะเฮีย
บ้านนี่รกขึ้นทุกวันทุกวันเลี้ยงแมวตัวเดียวเนี่ยนะไอ้เจ้าแมวนี่มาอีกแล้วเอาไปก่อน เก็บขวดก่อนนี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ทำความสะอาดบ้านก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันเสียงเหมือนกับ ตุ๊กแกเหรอเฮ้ยบ้านเรามีตุ๊กแกด้วยเหรอเนี่ย เสียงมันเหมือนอยู่ทางนี้นะ เสียงมันอยู่แถวนี้นะ บ้านเรามีตุ๊กแกได้เหรอเนี่ย เฮ้ย นี่ไงตุ๊กแก ตัวใหญ่ซะด้วย เอาไม้นี่แหละนี่ อยู่ในบ้านฉันได้ไง นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้ นี่เกาะแน่นจริงๆเลย นี่ต้องเฮ้ย
เฮ้ย นี่มันตุ๊กแกวะ เฮียทำอะไรเนี่ยตุ๊กแกมันกระเด็นมาใส่หนู
ฮะเฮ้ยตุ๊กแกไปหาเอ้ยเหรอแล้วมันไปไหนแล้ววะ
หนูโยนตุ๊กแกไปไว้ไหนก็ไม่รู้มันน่ากลัวนี่นะ
เฮียจะไปหาตรงไหนทีนี้โยนไปตรงไหนก็ไม่รู้ เสียงมันอยู่แถวนี้นะเอ้ย เฮ้ยช่วยกันหาช่วยกันหา อยู่ไหนเนี่ย
เฮีย
ฮะ
ตุ๊กแกมันอยู่ข้างหลังเฮีย
ฮะข้างหลังเหรอเฮ้ย
ตุ๊กแกมันอยู่ข้างหลังเฮีย
อยู่ไหนอะเฮ้ยเอาออกให้หน่อยเร็ว
ไม่เอา
เอาออกให้หน่อย
มันน่ากลัวเฮียอยู่เฉยๆหนูไม่แน่
ฮะเร็วดิเอาออกเลย
เฮ้ยอยู่นิ่งๆ
เร็วเร็วดิ มันจะกัดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาออกเร็วๆเอ้ย
เฮ้ยเฮียไม่ดีชั่ว ตุ๊กแก ตุ๊กแกอยู่บนหัว
เฮ้ยเอ้ยคุณเป็นลมเลยเหรอเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตื่นเอ้ยเอ้ยมีตุ๊กแกก็อยู่ตรงนี้ ตุ๊กแกก็ตุ๊กแก มาเกาะน้องเราอีก โอ้ย โอ้ยตุ๊กแก ตัวใหญ่ด้วยนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราได้ แค่กดตรงลูกศรข้างล่างนี้เลยนะครับ